สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบเจอกับช่องของกินลำวันเบียร์ซีเฮดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ คลิปที่สองของเราเราจะพามาตะลุยในตลาดเชียงรายนะคะ ใหญ่และก็กว้างมากเลยนะคะ ที่แน่ๆมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะไม่พูดมากแล้วเนาะ
ใช่
เราพาเพื่อนๆไป
ไป ลุย <laughs> ลุย
ลุยไปตามหาของกินกันค่ะ
ลุยพี่น้องลุย ขายของกินกัน
ที่แน่ๆปลาเผานะคะ เจ้าของร้านปลาเผาเจ้านี้ <laughs> เบียร์เห็นแล้วน่ารักนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอไปถ่ายแม่ค้าปลาเผานะคะ ว่าน่ารักขนาดไหน นี่นะคะ เบียร์ก็จะเริ่มถ่ายไปแล้วนะคะ ผักสดๆนะคะ น่าอร่อยมาก
ผักสดค่ะ
บรอกโคลีนะคะ กับทางอยู่ค่ะ <laughs> บรอกโคลีโลละสามสิบบาทนะคะ ถั่วต้ม ถั่วต้มค่ะ นี่ น้องแม่ค้าปลาเผานะคะ ที่เบียร์บอกว่าน่ารักมาก นี่นะคะ น่ารักไหมเพื่อนๆ พี่วันน้องเขาน่ารักจริงๆนะ ปลาเผาค่ะ
ตัวเท่าไหร่คะปลาเผาเนี่ยเนาะ ปลาเผาตัวเท่าไหร่ร้อยกับร้อยยี่สิบอ๋อร้อยกับร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ
ตัวตะไดเจ้า
ก็ออกมาเลยซื้อไปกินไหมไปเชียงไปแม่สายนี่ไหวไหมเนี่ยเย็นหมดมั้ง <laughs> ที่เราอยู่แม่สาย เอากลับบ้าน
ชุดละร้อยกับร้อยยี่สิบนะเจ้า
ก็ชุดละร้อยกับร้อยยี่สิบขายปลาเผาเท่านั้น
ไป เดี๋ยวเราค่อยๆถ่าย ค่อยๆดูไปก่อนพี่วัน เพราะว่าตลาดกว้างมาก
บอกก่อนไม่เกี้ย ไม่เกี้ยคือคือไม่จุดไฟง่าย ไม่เกี้ยค่ะไม่ใช่นะ สตอ ขายสตอก็ได้เด้อ สตอมาน่ากินก็
โอเคเออไม่เป็นไรอย่าให้ขาด
สตอน่ากินมาก
ได้ครับ
นี่ เบียร์นี่ชอบแบบนี้นะคะ ผักเมืองเมือง นี่นะคะ ลากซู อ๋อ อันนี้เป็นไม่ใช่ลากซูนะคะ อันนี้เป็นเป็นห้องอย่างนะเจ้านี่
อันนี้หอแป้อันนี้ลาชู
อ๋อ อันนี้เป็นหัว หัวแป้ม
เจ้า
หัวแป้น
เออ อันนี้อย่างนึงอันนี้อย่างนึง
ตัวเป็น อ๋อ
<laughs> อ๋อ
อันนี้เป็นกับอย่างเจ้านี่
อันนี้ตานับพี่กันเนาะ
ตำน้ำพริกกับ
เจ้า
เป็น
ตำน้
เป็นอี
เจ้าหอแป้คนดอย
ำนี่ลากซู
อ๋ออ๋อ
ลากซูก็มัดสิบบาทถูกดีเนาะเนี่ยพี่วัน
กินกับน้ำพริกเนาะ
เจ้า
โอ้ไม่ต้องเอาไปไปเจ๊เอาไปกิน อ๋อกับน้ำพริก
เจ้า
นี่มัดสิบ
มันใช่หัวหอมเนาะ
เจ้า
อืมใช่ไม่ใช่ อันนั้น
อ๋อ
เขาจีแล้วตำน้ำพริกลำนะพี่วันนี่
เนี่ย
ลากซูมัดสิบบาท
โอ้
แม่สายมันจะได้นะนี่สิบบาท
ไม่ได้เนาะเอาเอาช่วยอุดหนุนก็แล้ว อันนี้อันนี้อันนี้อยากกินอันนี้
มัดสิบบาทสองมัดซาวได้อยู่เนาะ
เจ้า
<laughs> มีการหยอกแม่ค้าอีกนะคะ เดี๋ยวโดนแม่ค้าไล่ตีนะ มัดสิบบาทนะคะสองมัดยี่สิบ
เอาเอาที่ต้นโตยเอานี่อันนี้อันหนึ่งมัดอันนั้นหนึ่งมัดพอไปกินกับน้ำพริก เออ
เอาอย่างละมัดเนาะ
อย่างละมัดช่วยน้องต้น กินกับน้ำพริก
ไปกินกับน้ำพริกหรือว่าเราจะตำน้ำพริกก็ได้นะคะพี่วันทั้งสองอย่าง
ใช่
เจ้า
ตำน้ำพริก
เจ้าค่ะ
สองมัดสามบาทเนาะ <laughs> เอาผมออกหน่อยเป็นผม
เจ้า
อืม ไปค่ะลุยต่อเลย โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้เป็นส่วนมากเนาะพี่วันเนาะ
ไปไป เจ้าวัน เจ้าน่ากินขนาดเลย กลับมาก่อน
พี่วันบอกว่าอย่างก็น่ากินหมดอะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
น่ากิน
ของกินเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆนะคะ
ต้อง ซื้อก็ได้เจ้า
จอดแล้วพี่วันเห็นขนมหวานนะคะ
ขนมจั่นนี่ขายจะใดเจ้า อันตรายเจ้า ขนมจั่นอันตรายเจ้า อันสิบบาท เอาสามอันเจ้าขนมจั่น เอาสีชมพูหนึ่งแล้วก็สีเขียว
นี่เหรอแค่ฟูข้างบนก็มี
สองเจ้า สีเขียวสอง
คุณลูกค้าขออนุญาตใส่สลิปด้วยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
เอาเลย ขนมน่ากินมาก
ขนมหวานขนมหวานนะคะ
ขนมจั่น
โอ้หมูเจ้านี้ถูกอยู่นะคะ แม่สายสองกิโลสองร้อยสี่สิบเนาะพี่วันเนาะ
ใช่ที่นี่สองร้อยยี่สิบถือว่าถูก
ทีนี้สองร้อยยี่สิบเดี๋ยววันหน้าถ้าจะกินอะไรซื้อมา ขับรถมาซื้อหมูที่เชียงราย <laughs> ประหยัดยี่สิบ
<laughs> ค่าน้ำมันรถ
แต่ค่าน้ำมันรถนี่เท่าไหร่ไม่รู้
บวกเข้ากับหมูเข้าไปหนักกว่า องุ่นน่ากินขนาดเลย
องุ่นองุ่น
ขามหวานกิโลแปดสิบ สีทอง อันสีทอง ไข่เป็ดอ้วนหมูเหรออะไรนี่ คิดไปสี่สิบห้าบาทไข่เป็ด
ไข่เป็ด ผลไม้ถุงละสิบบาทสิบบาทสองถุงซาว
น่าอร่อยก็
หืม
น่าอร่อยเหรอ ทับทิมป่ากุ้ง กุ้งกุ้งขาดละร้อยอะ
ขายละร้อยมอปอ
ร้อยอยู่แต่ต้อง
แต่เขาเอาไปไกลเนาะ
เอาไปที่แม่สายมันได้
เข้าในตลาดมายังไม่กี่นาทีนะคะ
หิ้วไปเยอะแล้ว
เริ่มเต็มไม้เต็มมือมาแล้ว
นี่
จิ้งหรีด
อ๋อจิ้งหรีดเนาะ
เอากะสามบาท
จะเอาอยู่เหรอ
เอาเอา <laughs> ไข่ใจพี่วันจับมาจับมาก็เอาเลยเนาะ
นอนอนอ
กับแกล้ม
จับปุ๊บเอาปั๊บเลยเนาะ
หากับแก้มเจ้าหากับแก้ม หากับแก้มบึดนี่กะ จิ้งหรีดถุงสามบาท คลิปนี้ชมกันยาวเลยนะคะ
ปลาทูเค็ม คนปิ้งปลาทูไว้ตำน้ำพริกน่าอร่อยขนาดเลย
ปิ้งให้สดๆเลยนะคะ
โอ้ มอมอมอน่ากินขนาดเลยเอาไปตำน้ำพริกปลาทู
ปิ้งแบบสดๆเลย
มีมีหลายไส้นะมีซาวมีสิบห้ามีห้าสิบมีหลายไส้
คน คนก็เยอะพอสมควรอยู่เนาะ
ทอดมัน
ระวังตัวใครตัวมันเอา โอ้โหหม้อใหญ่มาก อย่างนั้นคนห้องกระเพาะปลาเนาะ
กระเพาะปลา ทอดปลา
น่ากินกันไหม อันนี้เป็นเป็นห้อง
ปลาหมู
ใจก๋วยจั๊บมั่ง
ก๋วยจั๊บเนาะ
อันนี้หม้อเนาะ
พี่หอมอย่าง
ทอดปลาเป้าค่ะ ห้าบาทได้กินเลย
มะพร้าวสด โอ้ปลานิลแดดเดียว
โอ้ อะไร
ปลานิลแดดเดียวคู่นี่ก็เจ้าหกสิบบาท
เจ้า
โอ้หม้อน่ะนี่
อ๋อ
เอาบ่
แกไม่กินหรอกอันนั้นสามตัวเจ็ดสิบ
นี่ไหนเจ็ดสิบ
สามตัวนี่แปดสิบบาท
แปดสิบแปดสิบพี่วัน
แปดสิบอะ เอาแปดสิบอะ
นี่หกสิบนี่ห้าสิบ
อันนี้สามตัวนี่แปดสิบ
เออเอานี่ไปทอดกินอร่อยแล้ว
เอาเอาอันไหน
อันนี้ไหนห้าสิบบาท
อันนี้สองตัวห้าสิบ
เออห้าสิบก็ได้ละมั้งเอาสองคน ใหญ่ขนาดไหนมันเกินกันเท่าไหร่
นี่นี่นี่ตัวนี้ อันนี้หมอก่อน นี่ค่ะเอาตัวนี้ สองตัวห้าสิบปลานิลแดดเดียว
กับข้าวสวยก็ได้เลย ในกับนี้ มีไหมในกับนี้นะ เจ้า ขีดสี่สิบบาทกิโลสี่ร้อย
ขอถ่ายด้วยนะเจ้า ไส้อั่วทางเหนือนะคะ น่าทานกันไหม
ไม่แพง
อันนี้แบบสุกแล้วนะคะ
ของฝากจากเชียงราย
ขีดละสี่สิบ
ส้มโอไส้อั่ว ชื่อส้มโอไส้อั่ว
กิโลกรัมละสี่ร้อยนะคะ อันนี้แบบที่ยังไม่สุกนะเจ้า
สุกแล้วค่ะสุกแล้วเอาไปส่งได้
อันนี้ก็สุกเหมือนกันกับเจ้า
อันอันนี้ถุงตัวไหนเจ้านี่
ครึ่งกิโลสองร้อย
สองร้อยเออเอากลับบ้านเดือนหน้าเนี่ยเอาไปเนาะเอาซื้อเชียงรายนี่ดีกว่าเนาะแต่ตัวเองเนี่ยเจ้าจะกลับเดือนหน้า
อร่อยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อเดือนหน้าค่ะหมอหมอหมอ เออเอาไปฝากคุณเจ้า ครับคุณก่อนนะครับ
อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ น่าทานไหม ของกินเยอะมากเลยนะคะ ที่ตลาดเชียงรายนะคะ ฉันเบียร์ไม่รู้ว่าเบียร์จะเลือกซื้ออันไหนไปกินบ้าง ตอนนี้ที่อยู่ในมือของเบียร์มีเท่านี้นะคะ พี่วันไปทางไหนอีกแล้ว นี่ที่พี่วันก็มี
ไม่ซุกแล้วนะเนี่ย
พี่วันแม่สายน่าจะถูกกว่าตรงนี้ไหม
ไม่รู้อ่ะราคาเท่าๆกันแล้ว
เรา เรามาจากแม่สายนี่แม่สายน่าจะถูกกว่านะ
ว่าไงจ๊ะ
ตลาดสดเทศบาล อะไรนะคะ ตลาดสดเทศบาลนะคะ
ตลาดเทศบาล
นี่จะเป็นขนม
ปอเปี๊ยะ
จุดจีน
ถ่ายเข้าไปข้างในก็พอแล้วเดินข้างนอกดีกว่าถ่ายให้เขาดูด้าน
เราไปเดินข้างนอกก็พอแล้วนะพี่วันเนาะ เพราะว่าข้างข้างในมันจะมีเป็นเสื้อผ้าอีบาไดเจ้า
เข้าไปของตลาด เจ้า
เราจะไปเดินหาของกินข้างนอกต่อดีกว่า กลับออกมา
แต่ไม่รู้ว่ามัน
ธัญพืชเจ้า กินร้อนกินเย็นได้นะคะ ของยิบลอดช่องค่ะ
นี่เป็นน้ำหวาน
ค่ะเฉาก๊วยเก๊กฮวยมะพร้าวบัวบกลำไยค่ะ
หอมมากเลยนะคะ
ค่ะ เป็นลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ใส่น้ำแบบแมวจ้ะ
หอมมา ก
เจ้าของก็สวยๆใจดีด้วย
สิบห้าบาทเลยค่ะ ในถาดสิบห้าทุกอย่างเลยค่ะเนาะ
เจ๊เขาสวยมากเลยนะคะชุดสีแดง ต้อนรับตรุษจีนเลยนะคะ
ใจดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ พวกแกงฟักนี่น่ากินเนาะ อันนี้แกงฟักน่ากินขนาดเลยเนาะ กับข้าวสุกนะคะ โอ้โหกะละมังใหญ่มาก ถาดใหญ่มาก
ถ้าเป็นแกงพักเขียนสาวาถ้าเป็นชื่อหมูผัด อ๋อ อันนี้สาวบาทได้
ไอ้เจ้า
เอาสาวบาทเจ้าแกงแคเนาะ เจ้า เอาแกงแคสาวบาทเจ้า
พี่วันจะเอาแกงแคแถมละ อันนั้นอ่อมหมูหรืออ่อมเนื้อเจ้า
ใช่ เจ้าหมู
หมูเจ้า
อันนี้กำเท่าไหร่เจ้า
สามสิบ
สามสิบเจ้าก็
เอาอ่อมหมูถุงหนึ่ง
เอาอ่อมหมูถุงหนึ่งแล้วก็แกงแคถุง เอาแอมอ่อมหมูค่ะแล้ว
ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
อ๋อค่ะ ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
พี่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างนะคะ
ออมกาแฟ ออม
แกง
ค่ะ
กาแฟ
แคเจ้า แกงแคถุงหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แล้วก็แกงอ่อมหมูถุงหนึ่ง
รสชาติการันตี
โอ้ หอมขนาดเจ้า ตักเร็วๆหน่อย ตักเร็วๆหน่อย
ตักใหม่ๆแกงใหม่
มันง่ายโมงแข่งแค่พระบุญโด
เออง่ายห้องไปพ่นนะมาไวเขาจักมาทัน ๆไม่ใช่ขายหมอนมาย้าย
เออคนขายม่วนเนาะ
โอ้ อันนี้ก็น่องไก่ใหญ่ๆ น่ากินขนาดนะเจ้า
เจ้า เอาเอาแค่สามบาท
นิ่มเจ็ดแปด
อ่อมไก่
ใส่แกงใส่
อร่อยมากกินมันน้ำเลือด
ใส่สาม
เสียดายเนาะ ถ้าอยู่ใกล้บ้านเขาหน่อยนี่เขาต้องทำอย่างกินแล้วเนาะ
แม่ เนาะง่ายๆเลยเนาะซื้อกันห้าสิบบาทอิ่มแล้ว
โอ้โห เยอะขนาดเลย พี่วันถอยหน่อย
ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ อันนี้ปลาดุก อันนี้แล้วเจ้าขายจะได้เจ้า
เออปลาดุกปลาดุกซูชินี่ก็คือนี่สามสิบตัวก็สามห้า
นี่
สามสิบอืม
ตัว
ตัวหนึ่งสามสิบอะปลาดุก
โอ้
จะถือสักตัวบ่
อันเต็มอยู่ได้กินหมดก่อน
กินหมดกินหมด
เมื่อวานกับปลาดุกใจเอาอยู่
<laughs>
เอา โอ้ดวงเอา
เอาตัวหนึ่งเนาะ
เจ้า
จะถือจะถือ
ถ้าปลาทูนี่ตัวสี่สิบห้าบาท
ตัวใหญ่ๆเลยเจ้าลุงตัวใหญ่ๆเลย
เนี่ยวันวันเนี่ย
อ้วนเหมือนคนซื้อมาเลยเนาะลุงเนาะ
แม่นแล้ว
เอาตัวอ้วนๆเหมือนคนซื้อมานี่เลยปลาดุก ใส่ไปเลยเจ้าหน้ามัน เดี๋ยวเขาไปโซกเข้ากินแถม <laughs>
นี่แกงอย่างเจ้าลุงเนี่ย
อันนี้
สายบัวมันเจ๊กะฮะ
บัวลอยครับเอออันเดียวกัน
มันใช่สายบัวกะ
บัวลอยคือสายบัวนั่นเนาะ
อ๋อ มันเป็นอย่างต้นขามเจ๊กะ
นะ
ต้นขามเจ๊กะ
ใช่ครับ
คล้ายๆสายบัวเนาะลุงเนาะ
ครับ มันอยู่ในหนองน้ำมันแหละ
หนองน้ำจ้ะ
อันนี้เป็นน้ำพริก
แปลกๆเนาะ
นี่น้ำพริกน้ำผักเอาผักกาดยอดมาทำ
ลุงเจ้า น้ำพริกน้ำผัก โอ้ เจ้านี่เขาได้กี่อย่าง เจ้านี่เขาได้สามอย่างแล้วเนาะ
เต็มเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะมันเต้นเพลงเธออะ เออ แบตหมดแล้วแหละ มันอยู่นี่มันได้ยินเสียงว่าเนี่ย
โอ้ น่ากินขนาดเลย
หนึ่งสามสิบห้าบาทถูกกว่าแม่สายนะแม่สายชุดตั้งหกสิบบาท
ว่าจะเดินไกลแล้วเนาะ
เออตลาด
โอ้โหน่ากินขนาดเลย
ถูกที่นี่ถูกกว่าแม่สายเยอะเลย
แม่สายชุดละห้าสิบ
เออชุดละห้าสิบ
มีแต่ของกิน มีแต่อาหารที่น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ พี่วัน เราจะทานกันหมดไหมคะ <laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวต้องเรียกตัวช่วย <laughs> เดี๋ยวเรียกเรียกเพื่อนมาช่วย
ไข่มันดีครับมันหนังเปื่อยดีครับ
หนัง อะไรยำหนัง
เป็นกระด้าง
แกงกระด้าง
กินขนาดเลย
เป็นกระด้างม้ออยู่
แกงกระด้างหม้อขนาดเจ้า
หนัง
โอ้ยโซนน้ำพริกนี่ก็หอมแถมแล้วนะเจ้า
เอาเลยครับเอาเล
นี่
ย
หอมหอมตั้งนั่นเลย
พริกโอเคตับมะเขือยำหนอดซ่าพักเองเลยครับเลย
ขอบคุณเจ้า
พริกหน้าแมงดาป่าจีเม
โอ้โห เจอปลาดุกแถมแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องเดินเร็วกว่านี้หน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะซื้อทุกอย่าง แค่ผักก็น่ากินแล้วนะคะ ดู เพราะว่าผักเนี่ยจะเป็นผักลวกหรือว่าผักต้มนะคะ แล้วก็จะเอาแช่น้ำแข็งเย็นๆเอาไว้นะคะ ส่วนทางนี้ก็น้ำพริกเต็ม
ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ
ที่ ที่แน่ๆนะคะ น้ำพริกเจ็ดอย่าง
ห้าร้อยห้า
หอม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 น้ำพริกแมงดามาก
รับผิดชอบด้วยการดำรงวินัยด้วย
ไปต่อค่ะไปต่อค่ะ
โดยผู้อำนวยการกองกลางกรมสื่อสารทหารเรือธำรงวินัยห้าวัน
เจอของอร่อยอีกแล้ว
และเจ้ากรมสื่อสารทหารเรือธำรงวินัยสามวัน
หมูย่างนะคะ
เหตุที่ไม่มีการปลดออกจากราชการเหมือนนายทหารเรือรายแรกที่ตกเป็นข่าว
โอ้โหซี่โครงหมู หอมมาก
เพราะกรณีหลังเจ้าตัวยอมรับผิด และได้รับการลงทัณฑ์ตามเหตุที่กระทำซึ่งการถูกจำขังตามวินัยทหารที่ระบุไว้
อันนี้เป็นจ๊กเห็ดหอมนะคะ นี่
ฮัลโหล
ไซส์ใหญ่ไหม
ตัวหกตัวนี่เอาขายตัวหกตัวนี้ขายนี่หรอ
เดี๋ยวเย็นๆจะไปหา
ยำนะคะยำ แวะอีกแล้ว ยำกาดหลวงนะคะ นี่ มีหลากหลายยำนะคะ แล้วก็มีตำด้วยนะคะ ลุยต่อ ลุยต่อ หาของกินต่อนะคะ
ขอก็ถ่ายเลย
อ๋อจ้าทาได้เจ้า
ขออนุญาตนะเจ้า
แอปนิ่ม
แอปพึ่งจ้า
เออ แอปพึ่งวะนะ
อ่าตัวนี้เป็นดิฟตัวนั้นจะเป็นปิ้งแล้ว
กิโลเท่าไหร่เจ้าเนี่ย
โลหกร้อยเจ้า
โอ
โอ
ขีดละ
้
้
เจ็ดสิบจ้ะ
หายากกันเนาะของหายากเนาะโอ้เหมาะขนาดเลย
ใช่ย่อยนะคะกิโลละหกร้อยนะคะ โอ้โห
จ้า
แอปแอปเท่าไหร่เจ้าแอป
แอปมีหกสิบเจ็ดสิบจ้ะ
เป็นของชั้นสูงอะเนาะก็ต้องแพงนะคะ
สูงอยู่สูงอยู่ไกล
ใช่
<laughs>
ไกลต้นไม้บนหนึ่งก่อนกว่าจะได้
แล้วก็ถ้าไม่ระวังก็ถึง <laughs> ถึงที่เลยนะคะ
นี่ไก่เมือง
ไก่เมืองนะตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อย อ๋อเหมาะ อันไหนก็ได้หมด
ขอบคุณเจ้า
ขายขอบคุณเจ้า
ขอให้ขายดิบขายดีนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า
ลุยต่อ ลุยต่อ หาของกินอร่อยอร่อยต่อ อันนี้เป็นเครื่องนะคะเครื่องที่
เครื่องแกง เอาไว้แกง
เอาไว้ใส่แกงเนาะ
ใช่น้ำพริกใส่แกง
หลากหลายอย่างมาก
น้ำพริกแกง น้ำพริก
พริกแกงแม่หัดอะไร
หลายอย่างน้ำพริกมีหลายอย่าง
มีข้าวซอย มีน้ำเงี้ยวนะคะ มีหลากหลายอย่างนะคะ
เห็นอะไรหมู
โอ้ หมูกรอบ
หมูกรอบน่ากินขนาดเลย หมดแล้วค่ะ ขนาดเลย
น่ากินมาก ค่ะ เจ้า ขอบคุณเจ้า ถ้าเวลาเบียร์เห็นหมูกรอบนะคะ เบียร์อยากจะเอาช้อนมาเคาะก๊อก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 แล้วก็กัดเข้าไปขวบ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 โอ้ย อะไรก็อยากกินหมดนะคะตอนนี้ พี่วันงบหมดหรือยังคะ
เริ่มหมดแล้วงบอ่ะ
<laughs> พี่วันบอกว่างบเริ่มจะหมดแล้วนะคะ ไปหลายร้อยแล้ว พี่วันบอกว่า <laughs> ไม่น่าพา ไม่น่าพาไอ้อ้วนเข้าไปในตลาดเลย เพราะพี่วันถามว่าไปถ่ายอะไร เบียร์บอกเข้าตลาดดีกว่ารอบนี้
กล้วยฉาบของแพงนะเนี่ยสิบบาท
สิบบาทเจ้า
จัดอีกจัดอีก
กล้วยฉาบเลยเอาอีกแล้ว อันนี้เป็นมีขายถุงสิบบาทค่ะเจ้า
หมดแล้วเจ้า
โอ้ยใครกินอันนี้ลำขนาดนี้นะ
เอาเค็มเอาหวานเจ้า
อันไหนหวานอันไหนเค็มเจ้า
อันนี้หวานนี่เค็ม
น่าจะเอาหวานก่อน
เอาเค็มเลย เอาหวานนะ เอาหวานเอาเนาะ
อันนี้มีผสมกันยี่สิบบาท
ไหนไหนผสมเจ้า
อันนี้ยี่สิบบาทมีหวานมีเค็ม
อ๋ออันก็ต้องควักอีกแล้วมั่งตัง
<laughs>
โอ้ย
จ่ายเพิ่นละ
หิวก็จะไหว
กับข้าวมานี่อีก ปลาดุกเนี่ยเละหมดแล้วมั้งพี่วันเอามานี่
อันไหนนะ
<laughs> นี่นี่นี่
เอาปลาดุกเหรอเอา เอาผสมกันนะเจ้า
เจ้าใส่ละค่ะ
แต่เห็นแตะก่อนชอบกินอันเนี้ยเขามาฝากร้านมันเขาเรียกอย่างเจ้ากล้วย
เบรกแตกค่ะ
เบรกแตก ไปถึงโน่นก็อุ่นแก๊สเอาแต่
เรากลับมาหาคนสวยเหมือนเดิมนะคะ <laughs>
ตัวละร้อย ทางออก เงินน้องเขา
เอาชุดละร้อยอีก
เออชุดละร้อยก็พอแล้วมันเยอะเหลือเกินเขากินหัวมดเขาก็เข้าเขา ปิดตรงนี้เลยค่ะเรามาตรงนี้เราปิดตรงนี้เอาง่าย ตรงตลาดเนี่ย ปิดตลาดปิดตรงนี้เลย
อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวตลาดเชียงรายนะคะ
ของโฆษณา
น้องเขาขายปลาเผาชื่อร้านเดอะปลาเผานะคะ
เทศบาล
อันนี้ ตรงไหน อันนี้เขาเรียกว่าหน้าตลาดหรือว่าหลังตลาดเจ้า
เทศบาลหนึ่ง
อันนี้
ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง
ตั้งตรงข้างๆค่ะมันจะมีหลายด้าน
อ๋อ
ไหนได้
อันนี้หลังวัดเนาะ
ค่ะ
ขายอยู่ที่ เดอะปลาเผานะคะ น้องเขาจะตั้งขายอยู่ที่หลังวัดนี่เองนะคะ ไปพี่วันปิดคลิปตรงไหนดี
เขาว่า เอาตรงนี้แหละขออนุญาต
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาตรงนี้แหละขออนุญาตเรียบร้อย ขายทุกวันแล้วกับเจ้าเนาะ
วันหนึ่งประมาณกี่ตัวนะน้อง ห้าหกสิบตัวนี่นะ โอ้ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินตะลุยตลาดเชียงรายนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ <laughs>
เยอะแยะเลยสองคน
ทานกันสองคนเราจะไปทานกันยังไงหมดนะคะวันนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ มือยกไม่ไหวแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ